ครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับผม มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายงามเด้อครับเด้อ ของคุณครับผมของอัน
อำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น
พ่อสีเด้อครับเด้อบ้านหัวภู
ครับ
เดี๋ยวไปสอบถาม กันครับผม มื้อนี้ก็ตรงมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่สิบห้าพฤษภาคมเด้อครับเด้อสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม เดี๋ยวไปชมน้องกันนะครับไปเลยครับผมผมสวัสดีครับพ่อครับผม
ครับสวัสดีครับ
พ่อซื้อไว้จังไดพ่อ
พ่อพ่อศรีครับ
พ่อสีบ้านหยังพ่อ
บ้านหัวภูหมู่สามตำบลกุดธาตุอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น
ครับผม มื้อนี้พ่อเราสิมาเปิดราคาควายเผือกเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้ซื้อว่าจังไดพ่อแม่เผือกแม่นี่
เอ๊ะหมูยังกระหมูที่นี่หันน่ะหมู
เอาละนี่เด้อครับเด้อ
ครับ
แม่ตัวนี้ซื้อว่าแม่หมูเผือกเนาะพ่อเนาะ
พ่อหมูหมูเปียก
แม่หมูเผือกครับผม
ครับ
ควายตัวนี้เป็นเสื้อสายเป็นลูกของตัวใดเนาะพ่อ
แต่ลูกมังกรขาว
ลูกมังกรขาว
สายเลือดแม่เพชรอุดร
สายเลือดแม่เพชรอุดร
ครับ
ครับผมเป็นสายเลือดนะครับเนาะ
ครับมาทำสายเลือดครับ
ควายตัวนี้สะอาดดีนะครับ เอฟ ซี ครับผม นี่ครับผมสวยใสปิงเลยครับผม
ใบหูสังเกตนะครับใบหู
ใบหูฟอนลำเด้อครับเด้อแม่นี่เป็นสายเลือดเพชรอุดร
ครับ ครับแน่นอนครับ
แต่ว่าพ่อนี่เป็นมังกรขาวนะครับเนาะ
ครับครับ
เป็นลูกครับผมเป็นมังกรขาวพ่อดึงไปนะครับ
พอมังกรขาว ครับมังกรขาว
ดึงไปเลยพ่อ นี่ละนะพี่เออ เบิ้งบันไทยเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม บันไทยสวยครับผมหางสีทอง ควายนี่ สองปีกว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับสองปีบวกครับ
อ่าแขวพึ่งล้นแม่นบ่พ่อ
ครับผมเลี้ยงหมูเท่านี่ครับ
ฟันฟันฟันน้ำนมพึ่งล้นเมื่อกี้นี่นะครับเรื่องมือเศร้า
ครับคนเลือดแดงครึ่งอยู่
ครับผม นี่ครับผมหน้าตาครับตัวประคอคอปลาเข็งตันดีนะครับเด้อ
เลือดแดงครึ่งครับน้องเพื่อน
ฟันพึ่งล้นครับพึ่งล้นใบหูฟันล้ำคือเป็นสายเลือด
ล้น
ของเพชรอุดรนะครับเด้อเลือกบกเผาไง
ครับ ครับ
แม่หมูเผือก
ครับหมูเปียก
อ่าความสูงอยู่ที่
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบ
บวก
ร้อยสามสิบบวกเด้อครับเด้อเบิ่งครับผม
ร้อยสามสิบบวก
เนี่ยเขาเอิ้นว่า ตัวปลาคอข้อปลาเข็งสันปลาบูหูใบตองซาดครับผม
แม่นครับถูกต้องเลยครับ
นมสีเต้าสวยดีครับผม
ผมสวยครับ
เบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อหางสีทอง
ครับ
สะอาดครับ เอฟ ซี ครับผมสะอาดครับผม
ว่ามีเม็ดตัวครับ
ครับผม
ประกัน
สะอาดดีนะครับเด้อ เล็บแข้งเล็บขา เบื้องหน้าเบื้องตานะครับอันดำๆนี่นะครับเด้อนั่น เนี่ยเพิ่นไถไถเมื่อกี้นี่ครับมันเลยดำ พอละอาบน้ำให้เรียบร้อยแล้วครับผม
อาบน้ำมันลงยังไม่ไหมนี่แหละ
แม่หมูเผือก
ครับ
นี่นะครับเด้อ เผือกบักเผาไง ตันดีนะครับ อายุสองปีกว่าๆฟันน้ำนมพึ่งสิล้นมือนี่ ผู้ใดสนใจก็กิ้งก้างสอบถามพ่อแล้วได้เด้อครับเด้อเบอร์โทรศัพท์เป็นบ่นี่พ่อนี่
ครับเดี๋ยวบันทับทันไหมล่ะ
โอ้ทับไปพ่อ
ทับแล้ว
ทับ อยู่ในท้องนี่ทับลูก ลูกของแก้วฟ้าแม่นบ่พ่อ
ครับลูกของลูกแก้วฟ้า
ครับผมเด้อนี่พ่อเราเขียนไว้นี่ครับผม
มีอันนั้นพ่อมีไอ้ ตัวให้ตัวให้คันคันจากเบื้องสอบถามเนี่ยมีเขาใช้ไปในคลิป
โอ้
พอท่านออกมาว่าท่านไม่ว่าท่านลงคลิปกันเลยฮะผู้มีปัญหาสนใจสอบถามได้
ลูกอยู่ในท้อง ลูกของแก้วฟ้าตรวจสอบได้ครับผม
ครับลูกของลูกแก้วฟ้าครับ ตรวจสอบได้มีเขาทับเขาโค้มตัว
ผสมขมตัวมาเลยครับเด้อควาย
ที่ยี่สิบครับยี่สิบที่ฮอดนี่ครับขวบมันขวบแรก
วันที่ยี่สิบพันรอบเป็นบ่
ครับที่ฮอดนี่มันคือว่าขันมันพันก็คือพัน
พอขันพันก็คือพันนะพ่อเนาะ
ครับคนพันคือพัน
พึ่งผสมครับผมพึ่งผสม
ครับเพิ่งผสมมาแล้วก็เอามาเลย
ไม่มีใบครับโคมตัวครับผมโคมตัวนี่คือ
ตัวครับ
ลูกของแก้วฟ้าเด้อครับเด้อ
ลูกของลูกแก้วฟ้าผมแก้วฟ้าเด้ลูกของมันอีก
ครับผมโอเคครับผม
เออนี่แหละเขาทำสอบถามมั้งท่าน
เบอร์โทรศัพท์ติดต่อพ่อพ่อสีเนาะครับเนาะ
ครับนี่แหละเบื่ออย่างนั้นครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง นี่นะครับให้ เอฟ ซี เบิ่งเอาเลยครับนี่
ศูนย์แปดหนึ่งเจ้าว่าไปเลยออกอากาศ
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดห้า สี่แปดสี่สี่ครับผมกิ้งกลางสอบถามพ่อสีได้
ครับ
บ้านหัวภูเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ตำบลกุดธาตุบ่ครับ
ครับตำบลกุฎธาตุ
อำเภอ
หนองนาคำ
ครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อ นี่ครับผมควายตัวนี้ชื่อว่าแม่ หมูเผือกครับผม
หมูเพียกครับแม่หมูเพียก
สะอาดดีนะครับผู้ใดสนใจกิ้งกลางสอบถามพ่อแล้วได้ครับผม
สะอาดดีครับสะอาดครับ
ผสมตัวจริงมา พ่อจะเปิดราคาอยู่ที่
อยากได้แปดสิบครับ
แปดหมื่นนะครับเด้อ
แต่ว่าต่อรองได้ต่อรองได้
ต่อรองได้นะครับเด้อแปดสิบนี่คือแปดหมื่น
ครับแต่อะไรมาคุยกันที่บ้านมาคุยกันที่บ้าน
ครับผมมาเบิ้งตัวแท้ได้ครับผมความสูงบ่หลายครับ
กันบ่มัก
เป็นสายเลือดพิษดูดอนนะครับเด้อ
กันบ่คุยกันสิส่งไปให้คือเก่านั่นละ
เบิ้งครับ ตัวประคอคอปลาเข็งตันดีครับผม
แต่ว่าบ่มีหญ้าแถมคือย้ายนั่นย้ายบ้านของก็ได้บ่มีหญ้าให้ดอก
บ่มีหญ้าแถมครับพอเราบ่ได้ปลูกหญ้าไว้
เออมีหญ้าแถมแต่ว่าคันได้ก็บ่เอิดหญ้าคนก็ได้
ครับผม เหลือสิมาเบิ่งตัวแท้ก็ได้เนาะพ่อเนาะราคานี่คือต่อรองกันได้ครับผม
ครับครับ มามาคุยกันที่บ้านเลยครับ
ครับผม อ่าโอเคครับพ่อเดี๋ยวไปชมตัวต่อไปครับ
ครับ
นี่ครับเด้อตัวนี้เป็นตัวที่สองพ่อนี่ครับผมตัวนี้ซื้อมาจากไหนพ่อ
น้องบัวขาว
น้องบัวขาว
เออขาว
เบิ่งบันไทยเด้อครับเด้อ
ขาวสะอาดดี
สวยดีครับผม
ขาวสะอาดดี
งามดีครับผมความสูงเท่าไหร่พ่อตัวนี้
ก็ร้อยสามสิบสำคัญครับครับยิน
ร้อยสามสิบ
ซ้ำยีหมูแดงละ
ร้อยสามสิบบวกบ่พ่อ
ครับบวกไหมครับ
ร้อยสามสิบบวกเด้อครับเด้อน้องบัวขาวเด้อครับเด้อ
บวก บวกอยู่ครับบวก
ตัวนี้เป็นลูกของตัวไหนพ่อ
ช้างอุดรครับ
ช้างอุดรนะครับเด้อเบื้องหน้าเบื้องตาครับผมตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำ คออ่องถุงน่องขาวครับผมเล็บแข้งเล็บขาดีนะครับ อายุเท่าไหร่พ่อตัวนี้
อายุปีหกเดือนเจ็ดเดือนนี่แหละครับ
ประมาณปีหกเจ็ดเดือนนะพ่อเนาะ
ปีกว่าแล้วล่ะ
นี่เด้อครับเด้อ
เพราะว่ามันไม่ได้เกิดอยู่น้ำผม
ครับผมบ่ได้บ่ได้เกิดน้ำพ่อเราก็เว้าถึงอีหลีแหล้วครับผม
ว่าเอา ควายเขามาส่งก็เลยเอาเขาก็ว่าเว่าน้ำเขา
อืม เบิ่งบันไทยด้วยครับโอ้ยสวยดีนะครับพ่อพ่อดึงหน่อยนะ นี่ครับผม ควายบ่มีตำหนินะพ่อเนาะ
บ่บ่มีเลยบ่มีเลยตำหนิ
หางบ่ดอกบ่หยังเนาะครับผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อกิ่งกลางสอบถามพ่อตัวนี้คือชื่อว่าน้องบัวขาว
บ่มีรับประกันเลยรับประกันทุกอย่าง น้องบัวขาว
ครับผมเบอร์โทรศัพท์กะศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์ห้าแปด สี่แปดสี่สี่ครับผม นี่นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมท่านใดสนใจกิ่งกลางสอบถามพ่อสีได้อยู่บ้านหัวภูครับผมตำบลกุดธาตุอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นครับผม
สูงเชียงคอคนสินั้นผมหัวคนหนูพวกเนี้ยฟาดโต
ครับผม พูดนะครับสูงสูงก็พอแล้วเด้อครับผมพูดนะ
สูงกว่าพูดอ่ะมันมันมันเคยตั้งดีเด้นี่มันมันย่องเลยพูดอ่ะ
น้องบัวขาวเด้อครับเด้อเบิ้งครับผม
ฟาดโต
พ่อบ่ได้ยกกันบ่เนี่ย
บ่มันยกเลย
เราบ่ได้ยกขึ้นนั่นปล่อยเด้อครับนั่น
เนี่ยเด้นั่น
หู้บ่พ่อควายตัวนี้โอ้สวยสวยสวยงามดีครับผม
โอ้ว่ามันก็อยู่มันเองนี่
ตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำครับผมชัดเจน ไม่มีตำหนินะพ่อเนาะ
บ่บ่มีครับรับประกัน
พ่อหันหน้าพี่นะครับ
คันมีอย่างก็ขึ้นได้คันบ่พอใจขึ้นมาได้ครับคันขึ้นแล้วนะ
นี่นะครับเด้อ ครับคันบ่พอใจขึ้นมาได้เด้อพ่อเราว่า
ขึ้นมาได้ขึ้นไว้รับประกันหมดทุกอย่าง
ครับผมเราบ่ได้ยกเด้อครับนี่เราบ่ได้ยกจับหน่อยๆซื้อก็ไปบ่นะครับ
ว่า
ให้เบิ่งชัดเจนนะพ่อเอาลงไปหน่อยนึงนะ น้องบัวขาวนะพ่อเนาะ
ครับ
กระบาดไงนะครับเบิ่งครับผมควายตัวนี้ ลูกช้างอุดรนะครับผม
ช้างอุดร
โอ้
โอ้โห
สวยครับผมชัดเจน
สวย โอ้สวย
มื้อนี้เปิดเท่านี้เห็นบ่พ่อ
ไหวเที่ยว เปิดราคาบ่ได้รู้จักได้ล่ะคือบ่ถามราคาแนวจะสิขายเท่าใดก็เลยบ่ว่า
อ๋อ พ่อพ่อจะเปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
โอ้ยเอาควายงามไหลเลยบ่ว่าหดราคาบาดนี่เอาเลยได้บาด
เออ มันงาม
งามหลายจนลืมไหม
เปิดราคาเท่าไหร่ครับพ่อ
บ่หลายดอกก็ลดอีนั่นห้าพันลดอีนั่นอีก้อนห้าพัน
อ๋อเจ็ดหมื่นห้านะพ่อเนาะ
ครับผมครับลดกันห้าพัน
ราคาเจ็ดหมื่นห้าด้วยครับด้วยราคานี่ต่อรองได้นิดหน่อย
อีดอนมันแพงนะ
แม่นครับผมผู้ใดสนใจก็กิ้งกลางสอบถามพ่อแล้วได้ครับผม
ดำ อีดำนี่ถือไฟดอนห้าพัน
ราคาเจ็ดหมื่นห้าพันกิ้งกลางสอบถามเราได้เด้อครับเด้อ ความสวยความงามเนี่ยมาเบิ้งตัวแท้ได้ครับผม
มาเบิ่งเลยครับนะมาเบิ่งเลยตัวแท้
กระบาดไงครับผม ตาเตี้ยมเกี้ยมจ้ำ คออ่องถุงน่องขาว นี่ครับผมเล็บแข้งเล็บขาดี
ผมว่าขี่ออกมาก็ขี่แตกไว้เนี่ยก็ได้
ครับผม สนใจครับผมกิ้งกลางสอบถามพอแล้วได้นะครับเนาะ
ครับครับมาเลยโทรมาเลย มาเบิ่งเลย
เปิดแต่ซุ้มเปิดนะครับเด้อผู้ว่าเปิดเพิ่นกับว่าขายตัวอื่นนะครับผมบ่ฮอดเข้ากล้องกันรอบเนี่ย ครับผมเอาโอเคพ่อเท่านี้นะครับเนาะ
ครับเอา
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
กดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆ ใหม่ เอฟ ซี หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับเอากินน้ำกันไป